สวัสดีครับ ผมนายนำโชคชมกระโทกนะครับ จากสถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร วันนี้ผมจะมาแนะนำการลงโปรแกรม เอฟ ดี on Desk นะครับ เป็นโปรแกรมจำลองการทำงานของแขนกลอุตสาหกรรมยี่ห้อ Nachi นะครับ ข้อดีของตัวโปรแกรม เอฟ ดี on Desk ก็คืออมันจะจำลองหน้าตาที่เหมือนกับ ตัวหุ่นยนต์เลยนะครับ ทั้งตัว Teach Pendant หน้าตาทุกอย่าง จะเป็นการจำลองจากตัว จากตัว robot Nachi เลยนะครับ ขั้นตอนแรก เราจะมาดูตัวในการลงโปรแกรมนี้เราเข้าไปที่ลิงก์ที่ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ โอเค เข้ามาที่ลิงก์นี้ปุ๊บ เราก็มาดาวน์โหลดตัวไฟล์ตัว เอฟ ดี on Desk นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโปรแกรม แล้วก็ตัว เอ หนึ่ง ตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัว crack เพื่อให้โปรแกรมทำงานได้สมบูรณ์นะครับ โอเค สมมุติว่าผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว โอเค ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วล่ะ ผมก็ก๊อปไอ้สองไฟล์นี้ออกมา โอเค ขั้นตอนแรกเราก็แตกไฟล์ ตามปกติ โอเค แตก แตกสองอ่า แตกทีละ แตกสองไฟล์เลยแล้วกัน โอเค โอเค ไฟล์แรก ไป โอเค มา เดี๋ยวจัดหน้าโปรแกรมก่อน จัดหน้าเดสก์ท็อปก่อน อ่า ขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ เอฟ ดี on Desk นะครับ แล้วเข้าไป ไปที่ Setup แล้วก็ setup dot exe แล้วก็ next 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 install ไปเรื่อยๆครับ install ไปตามปกติเลยนะครับ เลือกที่อยู่เลือกอะไรตามปกติของโปรแกรมทุกอย่างเลยครับ ไอตัวโปรแกรม เอฟ ดี on Desk เนี่ยจะข้อดีคือ มันจะมีหน้าตาที่มีทั้งหน้าต่างที่เป็น Teach Pendant แล้วก็หน้าต่างที่เป็นตัวหน้า control ตัวหน้าต่างที่เป็นตัว Display ของตัว Teach Pendant ก็คือมันจะเหมือนกับของจริงแทบจะทุกอย่างเลยยกเว้นการสัมผัสนะครับ โอเค เราลงเสร็จแล้วตัวโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีอยู่สองตัว เอฟ ดี เอฟ ดี on Desk กับ เอฟ ดี on Desk Lite Lite หรือ Link ผมไม่ไม่แน่ใจ โอเค เมื่อลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองเปิดตัวโปรแกรม FD on desk นะครับ อ่าโอเค เปิดมา จริงๆแล้วมันจะต้องไม่ขึ้นไอตัวนำโชคกับไอบิ๊กเนี่ยนะครับ เพราะว่า เครื่องนี้ผมเคยลงโปรแกรมไว้แล้วนะครับ มันเลย ขึ้นในสองตัวนี้ขึ้นมา โอเค เดี๋ยว สมมติว่าถ้าเรามาลงใหม่นะครับ เราจะมีแค่ตัว N เอ็น อาร์ เอ สองพันสิบเอ็ด นี่นะครับ โอเค แต่ผมจะไม่ใช้ตัวนี้ ผมจะ add ขึ้นมาใหม่เลย ใช้ชื่อว่า test โอเค add มาเรียบร้อย พอ add มาแล้วก็กด power on ครับ อ่า ครั้งแรกตอนนี้ตัวโปรแกรมเนี่ยเราจะยังไม่รู้ว่า เราใช้หุ่นยี่ห้ออะไรตั้งท่าไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มาเข้าที่หน้าเข้ากด เข้ามา แล้วมาถึงหน้านี้เราก็มากด ที่คีย์บอร์ดนะครับ กดเลขหนึ่งแล้วก็กด enter ที่คีย์บอร์ดนะครับ โอเค ตอนนี้มันถามว่ามีหุ่นกี่ตัวหรืออะไรประมาณนี้นะ เราก็ใส่ไปเลขหนึ่งนะครับ ตัวเดียวครับ ส่วนตัวนี้เลือกยี่ห้อ เอ้ย ไม่ใช่ยี่ห้อ เลือกรุ่นของตัวหุ่นยนต์ ผมเลือกไป เอ็ม แซด ศูนย์สี่ นะครับ เป็นตัวที่ มีอยู่ที่สถาบันเรานะครับ ใครสนใจสามารถเข้ามา ดูได้ ดูตัวจริงได้เลยครับ ที่สถาบัน โอเค กดเข้าไป เราจะ add แค่ตัว robot เข้ามานะครับ เพื่อที่จะลองควบคุมกันเฉยๆ ตัวนี้จะถามว่าตัวหุ่นยนต์เนี่ยถูกติดตั้งไว้ในท่าไหน เป็นติดไว้บนพื้น บนกำแพงหรือว่าแขวนเอาไว้นะครับ เราก็ใส่ไปบนพื้นนะครับ บนกาว แล้วก็ complete yes โอเค yes โอเค อันนี้ แล้วก็ complete ไปครับ system โอเค กด enter ไปครับ มันจะ shut down โอเคครับ เมื่อกี้เราได้ตั้งค่าตัว โปรแกรมว่าเราจะใช้หุ่นยนต์ตัวไหนตั้งค่าอะไรแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตัวไฟล์ตัวโปรเจกต์ที่เราสร้างไว้แล้วก็กด power on ครับ โอเคครับนัดเห็นหน้าต่างเด้งขึ้นมาเยอะๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ เราค่อยๆดูกันทีละตัวนะครับ เอาหน้าต่างแรกตัวนี้นะครับที่มีตัว robot อยู่นี่ เป็นหน้าต่างที่จะแสดงภาพ simulation ของตัว robot นะครับ เมื่อเราทำการขยับเคลื่อนที่เคลื่อนไหวตัว robot ก็จะทำงานนะครับ ส่วน ตัวคำสั่งพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค หน้าต่างต่อมาเป็นหน้าต่างที่เป็นตัวของ Teach Pendant ปุ่มกดของตัว Teach Pendant ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าตาเดียวกันกับตัว Teach Pendant ของจริงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอตัวเดียวกันกับตัวของ Teach Pendant กด อ่า Enter ที่คีย์บอร์ดนะครับ โอเค ตัวนี้ตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัว ตัว control ตัวนี้เป็นหน้าของตัว control นะครับ แต่ว่าจะไม่เหมือนกับของจริง เพราะว่าของจริงมันจะไม่ใช่หน้าตานี้นะครับ อันนี้มันก็ต้องทำการจำลองขึ้นมา จะเป็นปุ่มต่างๆ นี่เดี๋ยวผมเอาไว้รวบรวมพูดทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับตัวการบังคับ robot นะครับ เป็นแค่ตัวเปิดโปรแกรมเปิดโปรเจกต์นะครับของ FD on desk โอเค เราจะไม่สนใจมันปิดมันไปครับ โอเค ในครั้งแรกเราจะทำการขยับ robot เราต้องมาปรับตัวโหมดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวโหมดที่อยู่ตัวหน้า control ของอของตัวตัวหน้ากล่อง control ของตัว robot โอเค เราปรับมาที่รูปมือ หมายถึงว่าเป็นโหมด manual ส่วนทางด้านนี้จะเป็นตัวปรับโหมดที่อยู่บน Teach Pendant นะครับ ตัวปรับโหมดจะอยู่ สอง ที่นะครับของจริง ตอนนี้เราก็ปรับมาที่รูปมือที่เป็นรูป Teach Pendant เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้อ่าถ้าใครเคยเห็นตัว Teach Pendant ก็อาจจะเข้าใจเลยในทันทีนะครับ ว่ามันคือตัว enable นะเราก็กด enable ค้างไว้เลยครับ ส่วนตัวสีเขียวอ่าตัวสีเขียวนี่คือคำสั่งให้มอเตอร์ on นะครับหุ่นยนต์ต้องสั่งให้มอเตอร์ on ถึงจะทำงานได้นะครับ โอเค ในขั้นตอนแรกเราจะยังไม่สามารถที่จะสร้างโปรแกรม หรืออบังคับหุ่นอะไรได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าดูจากตัว service นี้จะเห็นว่าเรามีฟังก์ชันที่ให้ใช้น้อยมากนะครับ โอเค เพราะว่าเรายังอยู่ในโหมดที่เป็นตัว beginner ซึ่งเขาจะล็อกไว้ว่าให้ beginner เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็อีกระดับหนึ่งเป็นระดับของผู้ที่จะทำการแก้ไขโปรแกรมแล้วก็สร้างโปรแกรมได้นะครับ วิธีการที่เราจะเปลี่ยนโหมดจาก beginner ไปเป็นระดับของผู้ที่จะแก้ไขหรือสร้างโปรแกรมได้ครับ ขั้นตอนแรกเรากดตัว R ครับ เรากดตัว R ที่ตัวหน้าหน้าต่างของตัว Teach Pendant นี่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเอาสะดวกเราก็กด R ที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ โอเคอ๋อกด R ที่ตัวคีย์บอร์ดมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ดูดูที่หน้าต่างของตัว Teach Pendant นะ ตัวนี้ไม่สามารถขยับได้นะครับ พอมาอยู่หน้านี้เราก็ใส่รหัสไป สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สี่ คือ change the protection level โอเค แล้วก็กด enter ไปครับ ตัวนี้เขาจะถามหารหัสรหัสในการแก้ไขในการเปลี่ยนโหมดนะครับ เราตั้งไว้ แปดหกศูนย์ ห้าห้า นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นโหมด Integrator อ่า ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่า แต่ว่าหลักๆคือเป็นโหมดที่เราสามารถ ปรับ เอ่อ หรือสร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่ได้นะครับ โอเค กด Enter ไป โอเค ไม่ ไม่ออก กด R แทน โอเค กด R R หมายถึง Return นะครับ กด R ก็ได้ ตอนนี้เราก็อยู่ใน โหมดของผู้ที่จะปรับปรุงหรือสร้างโปรแกรมได้แล้วนะครับ มาดูที่ตัว Service จะเห็นว่าจะมี option ต่างๆ เพิ่มเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ โอเค ในการที่เราจะสร้างโปรแกรมนะครับ เราต้องก่อนอื่นเราต้องมา สร้าง เรียกว่าสร้างชื่อโปรแกรมก่อน ตอนนี้ยังไม่มีโปรแกรม ผมให้โปรแกรมแรกชื่อว่าโปรแกรมหนึ่งนะครับ ในตัว robot Nachi ตัวนี้ไม่สามารถสร้างชื่อโปรแกรมเป็นตัวอักษรได้นะครับ แต่เราจะสามารถสร้างชื่อโปรแกรมเป็นตัวเลขได้ตั้งแต่ หนึ่งถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเค โปรแกรมแรกโปรแกรมหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะปรับอันนี้คือ อ่า speed ตอนที่เราจะเช็คหุ่นนะครับ อันนี้ manual speed โอเค โอเค เดี๋ยวเราลองขยับตัวหุ่นยนต์ดูนะครับ โอเคครับ หุ่นยนต์ขยับแล้วนะครับ โอเค ต่อไปผมจะลองอ่า เรียกว่าจดจำตำแหน่ง ตัวนี้คือการจดจำตำแหน่ง โอเค ผมจะจดจำตำแหน่งไว้สัก เอาไว้สักสามตำแหน่ง โอเค ครับ เสร็จแล้ว เราจะมา พอเราจำตำแหน่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเราต้องมารันที่ ปั๊บนี่อันนี้ step ที่เขียนว่า step นี่คือการ บอกว่าเราอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกมาที่บรรทัดที่หนึ่ง แล้วเราก็ มากด go เพื่อที่เช็คการวิ่งของตัวหุ่นยนต์นะครับ ปั๊บ โอเค ตอนนี้มันแจ้งว่ามันมีปัญหานะครับ stop stop on external stop signal โอเค อันนี้คืออ่าตัว robot ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ให้เราทำการปิด ปิดตัว โปรแกรมทั้งหมดนะครับ ให้กดมาที่หน้าตัวหน้าแรกเลยนะครับ ที่เรากด power on ให้มากด power off มันก็จะทำการปิดตัวโปรแกรมทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เมื่อเราปิดโปรแกรมทั้งหมดแล้ว อ่า เราปิดหน้าต่างนี้ไปด้วย โอเค เมื่อปิดโปรแกรมทั้งหมดไปแล้วเราเข้ามาที่ตัวที่เราแตกไฟล์ไว้ครับ ที่ชื่อว่า เอ หนึ่ง ครับ เข้าไปดูในไฟล์ เอ หนึ่ง เข้าไปใน เอ หนึ่ง อีกครั้งครับ แล้วก็ copy ทุกตัวเลยนะครับ กด copy มาครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปที่ที่เราลงโปรแกรมไว้นะครับ ในที่นี้ของผมลงไว้ที่ Drive C อ่า FD on desk อ่ แล้วก็เข้าไปใน เอ็น อาร์ เอ สองพันสิบเอ็ด โอเค เราจะมาเจอ เจอกับ โปรเจกต์ที่เราสร้างไว้ทั้งบิ๊กนำโชค แล้วก็ test ศูนย์หนึ่งที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเค เข้ามาในนี้ เข้ามาใน เข้ามาในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ ชื่อที่เราสร้าง โอเค แล้วก็เรามากด delete delete ทั้งหมดเลยนะครับ ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เป็นโปรเจกต์ แล้วเราก็วาง ตัวโฟลเดอร์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ เอ หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ เท่านี้ การ crack ก็จบเสร็จเสร็จสิ้นนะครับ เราก็กลับมาเปิดตัวโปรแกรมนะครับ เลือก test ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ power on โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับ เพื่อที่เราก็มาเช็ค service ก่อน โอเค เราอยู่ในโหมด ของ beginner อยู่ โอเค เราเข้าโหมดก่อนนะครับ R สามหนึ่งสี่ enter รหัส แปดหกศูนย์ห้าห้า enter โอเค เสร็จแล้ว ยังไงต่อ โอเค เดี๋ยว เลือกโปรแกรม โอเคครับ ในการเลือกโปรแกรมเรามาที่ directory ก็ได้นะครับ แล้วก็ enter เข้าไป จะเห็นว่าจะมีโปรแกรม ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ อยู่ประมาณ เออเดี๋ยวเท่าไหร่ ประมาณ ห้าหก โปรแกรมนะฮะ เราเลือกโปรแกรม สาม นะครับ แล้วก็ enter มา จะเห็นว่า บรรทัดตรงนี้จะมีการ เขียนไว้แล้ว อันนี้คือโปรแกรมที่อยู่ใน เอ หนึ่ง นะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ไว้ใน ตัวโปรเจกต์ที่เราสร้างไว้นะครับ โอเค เราจะมาเช็คการรันกันนะครับ ครั้งที่แล้วเรารันไม่ได้นะ เพราะว่า ติดปัญหาสัญญาณอะไรสักอย่าง โอเค เรามากด อ่า ตอนนี้ยังยังไม่รันนะครับ ต้อง เปลี่ยนโหมดให้อยู่ในโหมด manual ทั้งคู่ก่อน อ่า แล้วก็ enable อ่า motor on motor on อ่า โอเค on แล้ว ทุกอย่างเป็นใจ เรากด check go จะเห็นว่าหุ่นขยับแล้วนะครับ จากเมื่อกี้ที่หุ่นยังไม่ขยับนะครับ เพราะว่ามันยังมีปัญหาเรื่องเซน เอ่อ signal อะไรสักอย่างติดอยู่นะครับ แล้วก็แก้กันไปอย่างนี้เลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ เว็บไซต์ของเรานะครับอ่า Dirimuc นะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ในเว็บไซต์ Dirimuc ก็จะมีคอร์สเรียนต่างๆ ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ